สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Tan's Style นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้สังเกตที่ชื่อช่องเนี่ยก็จะเห็นว่าแตนเนี่ยเปลี่ยนชื่อช่องจากแทนนี่แทน Channel เป็น Tan's Style นะคะ ก็คือตัวเองเนี่ยอยากจะทำอะไรที่มันค่อนข้างหลากหลายมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็อยากจะให้ชื่อช่องเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าสั้นๆจำง่ายเข้าใจง่ายนะคะ ก็คือ Tan's Style หรือว่า Style ของแตนนั่นเองนะคะก็ก่อนอื่นเลยแตนเนี่ยต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนที่ห่างหายจาก หน้าจอ YouTube ไปค่อนข้างนานเหมือนกันเนาะน่าจะประมาณ หกเจ็ด เดือน แล้วก็อย่างที่รู้กันเลยว่าแตนเนี่ยกลับไทยนะคะ แล้วก็กลับมาก็มีเรื่องยุ่งๆ แล้วก็เนื่องด้วยสถานการณ์ โลกปัจจุบันเนาะเรื่องของโควิดเรื่องอะไรแบบนี้เนาะมันก็ทำให้ตัวแตนเองเนี่ยไม่ค่อยมีกระจิตกระใจไม่ค่อยมี inspiration เท่าไหร่นะคะ ก็เลยพักยาวเลย แล้วก็แตนเนี่ยต้องขอขอบคุณเพื่อนๆน้องๆที่ถามไถ่กันเข้ามา มี message เข้ามาค่ะถามถึงแตนว่าเออเป็นยังไงบ้างหายไปไหนสบายดีไหมอะไรเงี้ย แล้วก็หลายคนเลยบอกว่ายังรอชมคลิปวิดีโอจากแตนอยู่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆ แตนเนี่ยกลับมาแล้วแล้วก็ คิดว่าจะทำวิดีโออัปโหลดเนี่ยอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง แล้วก็เป็นแนวทางแบบเดิมๆนะคะ แต่ว่าอาจจะมีการทำอะไรที่มันค่อนข้างหลากหลายเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นนะคะ เพื่อนๆจะได้มีอะไรดูที่ค่อนข้างแตกต่างไปจากเดิมเนาะ ตามหัวข้อเลยสำหรับวิดีโอในวันนี้เนี่ยแตนก็จะมาทำการ เฮอแกะกล่องหรือว่าแชร์กับเพื่อนๆหนึ่งชิ้นที่ตัวเองได้มาจากหลุยส์วิตตองนะคะ เดี๋ยววิดีโอถัดไปเนี่ยจะมานินทาหลุยส์วิตตองนะคะ เนื่องจากหลุยเนี่ยได้มีการปรับราคาขึ้นไปแบบเยอะเลยในช่วงวันที่หนึ่งตุลาที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าชิ้นนี้ที่แตนได้มาเนี่ยเป็นชิ้นที่ตัวเองเนี่ยซื้อมาก่อนที่เขาจะมีการปรับราคา โดยที่ตัวแตนเองเนี่ยไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะมีการปรับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแตนเนี่ยได้ชิ้นไหนมานะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ เอาแบบง่ายๆ ไม่ต้องเอากล่องมา เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะรู้แล้วเวลาซื้อหลุยเนี่ยได้อะไรมาบ้างเนาะ ก็ตัวนี้จะเป็น Neverfull ที่เป็นไซส์ เอ็ม เอ็ม แต่ว่า ตัวที่แตนได้มาตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนัง Empreinte นั่นเองอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็เป็นตัวที่สวยมาก แล้วก็สีก็คือเป็นลักษณะเป็นสี เทาเป็นสี taupe อะไรประมาณนี้ ชื่อของสีตามเว็บไซต์ของเขาก็คือ Turtle Dove นะคะ ก็เป็นสีที่สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวแตนให้เพื่อนๆดู detail นิดนึงนะคะ ก็จะมากับหนัง Empreinte อย่างที่บอกมีการ ปั๊มลาย monogram ที่เป็นตัวใหญ่นะคะ ด้านข้างก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ มีตัวแบบห้อยๆนะคะ สามารถที่จะปรับให้กระเป๋าเนี่ยมีความเล็กลงได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สายสะพายคู่แบบนี้เลยสะพายขึ้นไหล่สวยมากๆ ด้านล่างก็จะมากับ ลาย monogram เหมือนกัน แต่ว่าเป็น monogram ตัวเล็กนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีหมุดนะคะ เป็นแบบนี้เลยเรียบๆแล้วก็ด้านในของเขาก็ค่อนข้างกว้างนะคะ roomy แล้วก็มากับตัว microfiber lining ที่เป็นสีแบบ สีแบบไวน์สีเปลือกมังคุดอะไรประมาณนี้นะคะ สีองุ่นอะไรประมาณนี้ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว แล้วก็ ข้างในของเขานะคะ ก็จะเดี๋ยวแตนเอา pouch ออกมาก่อนเนาะมากับ pouch ด้วย แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยด้านในของเขาก็จะมากับตัวซิปกระเป๋าด้วย แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยสามารถดึงออกมาได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ ชิ้นนี้เนี่ยเป็นชิ้นที่ made in Spain แล้วก็โลหะของเขาก็อย่างที่เห็นเลยเป็นโลหะทองเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกตัวนี้เนี่ยมากับตัว pouch เล็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวแตนขออนุญาตวางตัวนี้ก่อน พูดถึง pouch ก่อนนิดนึงเนาะ เพราะว่าตื่นเต้นมากกับตัวนี้ ก็เป็น pouch ที่ค่อนข้างมีความใหญ่แล้วก็ใช้งานได้จริงเนาะ จริงๆอ่ะเขาก็มีความบางแหละ แต่ว่าพอเวลาแตนใส่โทรศัพท์เนี่ยก็ก็ยังโอเคอยู่ แล้วก็ใส่เป็นพวกแป้งตลับหรือว่าแป้งพัฟนะคะ ใส่เป็นลิปสติกได้นะคะ ใช้ในวันที่เราอยากจะออกไปข้างนอกแบบว่าง่ายๆนะคะ ออกไปทานข้าว ออกไปดินเนอร์อะไรเงี้ยนะคะ ออกไปซื้อของอะไรเงี้ย ของขาดในครัวนะคะ ก็สวยเลยทีเดียว ด้านบนเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแตนให้ดูด้านในตัว บุด้านในของเขาอ่ะก็เป็น microfiber lining เช่นกัน อย่างที่เห็นเลยเป็นสีเปลือกมังคุด คือสวยมากเนาะ สวยมากแล้วก็ใช้งานได้จริง ในช่วงที่แตนกลับมาจากไทยเมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วอ่ะเข้าไปเห็นใน Facebook Group ตัวนี้เขาขายกันอยู่ที่ หกถึงเจ็ดร้อย เหรียญนะคะ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ เดี๋ยวแตนลืมบอกไปนิดนึงเนาะ ตัวนี้เนี่ยกระเป๋าตัวนี้เนี่ยจะมาในราคา สองพันสองร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐบวกภาษี แล้วก็เดี๋ยวเป็นเงินไทยเนี่ยจะขึ้นไว้ที่หน้าจอเนาะ แต่ว่า อย่างที่บอกแตนเนี่ยได้มาช่วงที่เป็นราคาเก่า แล้วก็ตอนที่ตัวเองสั่งซื้อเนี่ยก็ไม่ได้รู้มาก่อนนะคะว่าหลุยเขาจะมีการปรับราคา พอได้มาประมาณ สัปดาห์หนึ่งหลุยก็มีการปรับราคาก็ขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะไม่น่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญหรือว่าสองร้อยเหรียญนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ สีสวยมากนะคะ มีความเป็น taupey มีความเป็นครีม แต่ว่าดูไม่น่าเบื่อนะคะ ก็รุ่นนี้เนี่ยจะมาด้วยกัน สาม สีก็คือมีสีครีม มีสีดำ แล้วก็สี Turtle Dove ตัวนี้ ซึ่งแต่เนี่ยชอบสีนี้มากกว่า เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังอินกับอะไรที่เป็นแบบสีเทาอะไรแบบเนี้ยก็เลยนะชอบ ก็หวังว่าจะได้ใช้งานนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ตามดูแตนมาเนี่ยจะรู้ว่าแตนเนี่ยเคยมี Neverfull แล้ว แล้วก็ปล่อยน้องไปแล้ว เคยมีแบบลาย Damier Ebene ด้วยไซส์ เอ็ม เอ็ม เหมือนกัน แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าคือตัวเองไม่ค่อยอินกับลาย monogram เท่าไหร่นะคะ อาจจะด้วยวัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มันเริ่มเบื่อๆไปเองเนาะก็เลยอยากได้อะไรที่มันแบบว่าคือไม่ตะโกนแบบแบรนด์มากจนเกินไป แล้วก็ตัวที่เป็นลาย monogram กับลาย Damier Ebene Neverfull เนี่ยมีคนใช้เยอะมากนะคะ แตนไปเดิน Target ไปเดิน Walmart นะอย่างน้อยทุกครั้งที่ไปเนี่ยจะต้องเจอคนถือ Neverfull ก็คือมันเป็นอะไรที่แบบ popular แล้วก็ใช้ดีเนาะนะคะ เราก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเออพอเห็นตัวนี้เนี่ยมันมีความแบบคือมีความแตกต่าง มีความแบบนะคือจริงๆอ่ะตัว monogram ของเขาค่อนข้างใหญ่ แต่ด้วยความที่ สีของเขาเป็นสีแบบนี้อ่ะมันก็คือมันมองแทบจะไม่เห็นเลยนะ ถ้าไม่ได้มองแบบใกล้ๆจริงๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ที่น่ารักแล้วก็เดี๋ยวใช้งานไปสัก เดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาดูกันว่าแตนเนี่ยรู้สึกยังไงเนาะแล้วก็แตนเนี่ยเห็นบางคนยูทูบเบอร์เนี่ยบ่นว่าเขาได้ตัวที่ไม่ไม่ค่อย perfect อ่ะจะเบี้ยวๆแล้วก็ดอกไม้เนี่ยไม่ค่อยตรงอะไรประมาณนี้เนาะส่วนของแตนนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยก็ก็ไม่ถึงกับตรงมากนะคะ แต่ว่าก็คือแบบอยู่ในระดับค่อนข้างแบบเดียวกัน แต่ว่ามันจะมีความเยื้องๆหน่อยๆนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็น เยื้องหน่อยๆก็ก็ยังโอเคอยู่ยังถือว่าพอรับได้นะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เคยเห็นเขาพูดกันว่าบางทีใช้ใช้ไปเนี่ยหนังตัวนี้เนี่ยจะมีความแบบเหลืองอะไรเงี้ยก็หวังว่าตัวนี้เนี่ยคงจะไม่เป็นแบบนั้นเนาะเดี๋ยวแตนถือให้เพื่อนๆดูนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะคะสะพายมาก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ ขึ้นไหล่สวยเลยทีเดียวเนาะ คือไม่สูงมากเกินไปแล้วก็หนังมีความแบบ ค่อนข้างแบบอ่อนนะคะ ไม่ถึงกับแบบ structure มากจนเกินไป แล้วก็ ไม่นุ่มมากจนเกินไป จริงๆในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยแตนแบบเซอร์ไพรส์มากๆคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะมีน้ำหนัก เพราะว่าเขาเป็นหนังทั้งใบ แต่ว่าพอได้มาจริงๆเนี่ยคือไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะคะ ก็คืออาจจะหนักกว่าตัวที่เป็นลาย canvas นะคะ ตัวที่เป็น monogram canvas นิดนึง แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เยอะมากไม่ได้เวอร์มากนะคะ ถือว่าเป็นตัวที่สวยอย่างที่บอกช่วงนี้เนี่ยตัวเองกำลังอินกับสีแบบ taupe มันคลาสสิกแล้วก็อยู่ได้นานนะคะ ชอบกันไหมเอ่ยนะคะ แทนก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตวางน้องตรงนี้นะคะ สวยๆ ดูสิ คือแบบเข้ากันเลยนะคะ เข้ากับ ธีมทุกอย่างแล้วก็ อัปเดตอีกเรื่องหนึ่งแตนเนี่ยคือมี plan ที่จะย้ายบ้านด้วยนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าการถ่ายทำวิดีโอเนี่ยจะต่อเนื่องหรือเปล่า แต่ว่าก็จะพยายามนะคะ ไว้เดี๋ยวแบบเวลา มีบ้านใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะมาทำอัปเดต home tour อะไรประมาณนี้แชร์กับเพื่อนๆนะคะ เป็นแบบไลฟ์สไตล์นะคะ อย่างที่บอกขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ถามไถ่กันเข้ามา แล้วก็ยังนึกถึงกันอยู่เสมอ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะ ปลอดภัยสบายดีนะคะ แล้วก็รอดพ้นจากสถานการณ์โควิดนะคะ ซึ่งนะเป็นสิ่งที่ทุกคนแบบว่าเจอผลกระทบเต็มๆเลยนะคะทั้งโลกของเรานะคะ ก็นะเป็นกำลังใจให้ทุกคนสำหรับวันนี้แตนต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ